พาคุณผู้ชมไปที่ต่างจังหวัดกันต่อนะคะ จะพาไปชมแหล่งอาหารที่ขายกันในราคาไม่แพงเหมาะสมกับสภาวะการในปัจจุบันที่ต้องรัดเข็มขัดค่าใช้จ่ายกันหลายๆครอบครัวกันเลยทีเดียวค่ะ ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ ก็จะมีร้านขายขนมจีนเจ้าหนึ่งนะคะ ขายกันในราคาเพียงชามละ สามสิบห้า บาท แต่ถ้าหากพิเศษ สี่สิบ บาทนี่ล้นชามเลยค่ะ
ของผมก็อยู่ทางภาคใต้เหมือนกันจังหวัดสตูลพาคุณผู้ชมไปกินข้าวเหนียวปลาเค็มนะครับนี่เป็นเมนูพื้นบ้านของเขาเลยจากข้าวเหนียวที่เป็นแบบข้าวเหนียวมูนซึ่งส่วนใหญ่จะกินกับของหวานแต่ว่าพอเอามากินกับปลาเค็มก็เข้ากันดีไปหยอกเลยครับ ข้าวเหนียวปลาเค็มที่เป็นอาหารพื้นบ้านประจำถิ่นของที่สตูลแบบนี้ครับก็ใช้ปลาเค็มกับปลานึ่งแล้วก็กินคู่กับน้ำพริกกะปิด้วยครับตามด้วยโรตีน้ำแกงแล้วก็ชาร้อนๆกลมกล่อมลงตัวเลยครับอยู่ที่ถนนยนตรการกำธรตำบลย่านซื่ออำเภอควนโดนจังหวัดสตูลนะครับเจ้าของร้านคือนายอนิรันดร์อาโกบใบอายุ สี่สิบหก ปีครับเป็นเจ้าของร้านรุ่นที่สองแล้วบอกว่าขายมา สี่สิบ กว่าปีแล้วคุณผู้ชมใช้ข้าวเหนียวที่นุ่มๆนะครับมามูนกับกะทิในสัดส่วนกะทิ หนึ่ง กิโลกรัมต่อข้าวเหนียว หนึ่ง กิโลกรัมนะครับแล้วก็ใช้ปลาเค็มเป็นปลาหลังเขียวแล้วก็ปลานึ่งผัดขมิ้นกินกับน้ำพริกกะปิชั้นดีกะปิก็มาจากหมู่บ้านตันหยงโปในสตูลเองนั่นแหละครับแล้วก็ทำขายถ้าเป็นช่วงวันหยุดเนี่ยทำเยอะมากวันละสองหม้อนะครับตกประมาณ ยี่สิบห้า กิโลกรัมขายจานละ ยี่สิบห้า บาทลูกค้ามีทั้งกรุ๊ปทัวร์นักท่องเที่ยวนักเดินทางลูกค้าประจำในอำเภอแล้วก็ลูกค้าจากมาเลเซียก็มากินกันอยู่บ่อยๆครับเมื่อราคาข้าวของมันแพงก็จากเดิมก็ขายจานละสิบบาทตอนนี้ขอปรับขึ้นมานะครับคุณผู้ชม แล้วก็เปิดขายตั้งแต่หกโมงเช้านะครับจนถึงประมาณสักสิบโมงเช้าแล้วก็ปิดช่วงวันศุกร์วันเดียวครับลูกค้าที่มากินบอกว่าถ้าจะกินให้อร่อยเนี่ยนะครับคุณผู้ชมล้างมือให้สะอาดแล้วใช้มือเปิบกินเลยครับจึงจะได้อรรถรสของการกินข้าวเหนียวปลาเค็มแบบสตูลคนใต้แท้ๆครับ
ส่วนร้านขนมจีนป้าแดงหน้าโรงเรียนธิดาแม่ประอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็ถือเป็นอีกหนึ่งร้านค้าที่ได้รับความนิยมจากชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ เพราะว่าเขาให้ในราคาที่เหมาะสมจริงๆ สอดคล้องกับสภาวะการในปัจจุบันที่ต้นทุนค่าครองชีพสูงไปหมดเลยนะคะ ขายในราคาถ้าหากว่าเป็นธรรมดาค่ะคุณผู้ชมคะ สามสิบห้า บาท แต่ถ้าหากว่าเป็นพิเศษเนี่ย สี่สิบ บาท ถ้าเอาชามไปใส่นะคุณผู้ชมล้นชามอย่างที่บอกไปค่ะ สำหรับเจ้าของร้านก็คือนางสาวจิดาภาธนาพัฒน์วัฒน์อายุ หกสิบเจ็ด ปีค่ะ บอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยก็ทำงานบริษัทนะคะ แต่พอเกษียณเมื่อตอนอายุ หกสิบ ปี ก็เห็นว่าเอ๊ะตัวเองก็ยังพอมีเรี่ยวมีแรงอยู่ ก็เลยตัดสินใจมาเปิดร้านขายขนมจีนค่ะ เพราะว่าตัวเองก็จะได้มีรายได้ด้วย แล้วก็ยังมีกำลังวังชาอยู่บ้านอย่างเดียวก็อาจจะทำให้ ร่างกายถดถอยไปเรื่อยๆนะคะสำหรับขนมจีนมีน้ำยาอะไรบ้างค่ะก็จะมีน้ำแกงป่านครศรีมีน้ำเงี้ยวแกงปลาร้าน้ำพริกน้ำยาแกงไก่ซึ่งแกงไก่เนี่ยก็จะเป็นเมนูที่ขายดีที่สุดค่ะโดยในแต่ละวันเฉพาะแกงไก่เนี่ยนะคะใช้ไก่สดมาทำเนี่ยประมาณห้าสิบกิโลกรัมถามว่าทำไมถึงใช้เยอะขนาดนี้ก็เพราะว่าผู้คนติดใจค่ะ
เห็นในจานที่ราคา สามสิบห้า บาทนะครับคุณผู้ชม สามสิบห้า บาทของที่นั่นถ้าเปรียบเทียบกับร้านในกรุงเทพเนี่ยเท่ากับราคาพิเศษนะครับเพราะว่าให้เครื่องแน่นแล้วก็เต็มจานมากเลยนะครับ